สวัสดีค่ะ คลิปนี้สำหรับคนที่ลืมพาสเวิร์ดของ ShopeePay นะคะ กดเข้าไปที่คำว่าลืมได้เลยค่ะ หรือเข้าไปที่ Google Play นะคะ พิมพ์คำว่า ShopeePay นะคะ ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งค่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดแอปขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นก็ให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่เราสมัครไว้กับ Shopee ใครที่จำไม่ได้นะคะ ก็ต้องเข้าไปแอป Shopee ค่ะ ไปดูนะคะว่าเบอร์ที่เราลงไว้กับแอป Shopee เนี่ยเบอร์อะไร จากนั้นนะคะก็จะมีรหัส โอ ที พี ส่งมาที่ เอส เอ็ม เอส ของเรา ก็ให้นำรหัส หก หลักมากรอกค่ะ แล้วก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ จะเห็นได้ว่าในแอปนี้นะคะ จะมีจำนวนเงินที่ตรงกับในแอป Shopee ของเรา ต่อมาก็ให้เรากดไปที่ชั้นค่ะ ก็จะเข้ามาหน้าข้อมูลต่างๆของเรา จากนั้นก็กดไปที่ความปลอดภัยของบัญชีค่ะ แล้วก็เลือกไปที่ตั้งค่ารหัสผ่าน เลือกลืมรหัสผ่านนะคะ กดถัดไป แล้วก็ใส่ชื่อจริง นามสกุลจริง เลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็เลขหลังบัตรประชาชนค่ะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ แล้วก็มาตั้งรหัสผ่าน หก หลักของเรากันค่ะ อันนี้จะต้องจำให้ได้นะคะ เพราะว่าจะต้องไปใช้ในแอป Shopee ใส่รหัสที่เราตั้งเอาไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็สามารถไปชำระเงินในแอป Shopee ได้แล้วค่ะ ส่วนแอป ShopeePay นี้นะคะ ถ้าใครไม่ได้ใช้งานเนี่ย ก็สามารถลบแอปทิ้งออกไปได้เลยลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะคะว่าเวลาที่เราทำรายการเสร็จแล้ว ระบบจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์โทรของเรา เพื่อแจ้งเตือนว่ามีการทำรายการเปลี่ยนพาสเวิร์ดไป ก็ถือว่ามีระดับความปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งนะคะ แม่โบก็หวังว่าคงไม่ยากเกินไปนะคะ จบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ